สวัสดีสมาชิกนะคะ เดี๋ยววันที่หนึ่งนี้นะคะ เราก็จะเปิดบริการทุกสาขานะคะ คุณนรดาสวัสดีค่ะ สำหรับสมาชิกนะคะ ที่อยากเข้ามาปรับรูปหน้านะคะ มาทำสวยมาแก้ความหย่อนคล้อย เติมเต็มร่องลึกนะคะ ก็เตรียมตัวมารับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เรามีของแถมนะคะ เป็นสเต็มเซลล์นะคะ สองเข็มให้กับสมาชิกด้วยนะคะ สเต็มเซลล์ช่วยทำให้หน้าเป็นยังไงหน้าเด็กค่ะ ระหว่างที่ทุกคนปิดโควิดกันนะคะ หมอก็อยู่บ้านอัพหน้าเพิ่มนะคะ เราก็มีการฉีดเติมเต็มเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ จะสังเกตว่าหน้าหมอดูแบวขึ้น อันนี้ติดกิฟให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะคะว่า กรอบหน้าชัดขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็หน้าเต็มขึ้น คางดูยาวขึ้นนิดนึง หน้าไม่ห้อย อันนี้เพิ่งร้อยไหมแล้วก็ฉีดไหมเพื่อเติมเต็มแล้วก็ยกหน้า ไหมที่คลินิกของเราไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง จุดเด่นของไหมที่คลินิกเราก็คือว่า หนึ่ง มีสเต็มเซลล์ค่ะ ทำให้หน้าเด็กนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น สอง ทำให้ผิวหน้าขาวใสขึ้นด้วยค่ะ สวัสดีสมาชิกนะคะ แล้วก็สามนะคะ ไม่ก่อให้เกิดผังผืดในใบหน้าค่ะ เพื่อนๆที่มารับบริการไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะเป็นผังผืด สเต็ปต่อมาไม่ทำให้บวมค่ะ หลังทำไปแล้วไม่บวมเลย อันนี้เพิ่งทำมาสองวันนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีรอยบวม แต่งหน้าได้ ไม่มีรอยแผล เห็นไหมคะ สำหรับสมาชิกที่สนใจเข้ามาปรับแต่งใบหน้านะคะ สามารถทัก inbox นัดคิวหมอได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์เก้าสี่ นะคะ เดี๋ยวหมอพิมพ์เบอร์ให้ก่อน เรามีโปรร้อยไหมเส้นละ หนึ่งพัน บาทมาให้เพื่อนๆได้รองรับบริการกันในราคาเบาๆค่ะ ช่วงนี้ทุกคนกรอบกันใช่ไหมคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ สมาชิกน่าจะกรอบกันทั่วหน้านะคะ สมาชิกบอกว่าไม่ได้กรอบนอกนุ่มในนะคะ กรอบนอกกรอบในกรอบกันจริงจังมากนะคะ ก็สำหรับสมาชิกที่มีงบจำกัดนะคะ เราก็แวะมาทำสวยในราคาโปรโมชั่นพิเศษ ฟิลเลอร์ สี่พัน บาท โบท็อกซ์ ห้าสิบ ยู สองพันห้าร้อย บาท ไหมเส้นละ หนึ่งพัน บาทก็สวยได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า โปรเบาๆสำหรับสมาชิกที่กรอบรับโควิดกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราแถมสเต็มเซลล์ฉีดให้หน้าใสหน้าตึงหน้าเด้งด้วยค่ะสำหรับสมาชิกที่รับบริการ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ สมาชิกคนไหนที่กรอบน้อยหน่อยมีถึง ห้าพัน นะคะ มีถึง ห้าพัน มีฟรีสเต็มเซลล์ด้วยนะคะ อีกสองเข็มนะคะสำหรับสมาชิกที่เข้ามาแล้วกรอบมากกรอบนอกกรอบในก็รับบริการในราคาสวยหลักพัน เช่นฉีดผิวนะคะ เรามีฉีดผิว หนึ่งพัน บาท เลเซอร์สองครั้ง หนึ่งพัน บาทนะคะ ทรีทเมนต์ ห้าร้อย บาท เลเซอร์กำจัดขนรักแร้ หนึ่งพัน บาท สองข้าง เป็น Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าสวยราคาเบาๆกันไปนะคะ แล้วก็ตัวอย่างนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูรีวิวในอดีตชาติได้พิมพ์คำว่าหมอนุ่นอทิตาคลินิก เพื่อนๆจะเห็นหน้าหมอในอดีตนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ปัจจุบันเพิ่งอัพหน้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้ติดกิฟมาดูเด็กไหมคะ ติดกิฟมาเหมือนตอนเรียนหนังสือเลยค่ะ ตอนเรียนหนังสือก็ติดกิฟแบบนี้นะคะ <laughs> เด็กเลยไหมคะ หน้านึกว่าแบบว่า ค่อนข้างมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของคลินิกตัวเองนะคะ เพราะว่าฉีดแล้วหมอหน้าเด็กลงจริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่บวมไม่ช้ำ ถ้าทำแล้วเป็นผังผืดทำแล้วหน้าพังหมอเองก็ไม่ทำเหมือนกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าจริงใจกับคนไข้ทุกอย่างที่เลือกมาใช้ในคลินิก ฉีดเองมาแล้ว อันนี้เพิ่งฉีดนะคะ เพิ่งร้อยไหมเพิ่มมานะคะ แล้วก็ฉีดไหมเพื่อยกหน้านะคะ แล้วก็ยกปาก เห็นไหมคะว่าปากก็จะมีขอบยิ้มขึ้น แล้วก็หน้ายกขึ้น เห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆดู เอ็น เจ อย่าเพิ่งลูกมามีขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นคุณแม่นะคะ ก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ <laughs> สำหรับสมาชิกที่เป็นคุณแม่นะคะ มีคุณลูกนะคะ ก็แวะมาทำสวยที่อทิตาคลินิกได้ ไม่ต้องพักฟื้น เลี้ยงลูกได้ตามปกตินะคะ
อะไร ที่อยู่นี่
เอาให้สวยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ <laughs> ก็ อันนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นของไหมที่อทิตาคลินิกกันก่อน เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ไปอ่านรีวิวไหมที่ทำแบบผิดวิธี ไหมคุณภาพต่ำ แล้วก็วิธีการทำผิดนะคะ เวลาที่ทำไปแล้วคนไข้ก็จะเจ็บมาก บวมมาก แล้วก็หน้าพังเป็นผังผืด หน้าผิดรูปนะคะ อันนี้บอกเลยว่าที่อทิตาคลินิกไม่เป็นแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคลินิกเราเนี่ยเปิดบริการมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของหมอเนี่ยถนัดงานด้านไหมโดยตรงเลยนะคะ มั่นใจมากนะคะว่าสามารถเลือกผลิตภัณฑ์มาไม่ผิดหวัง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอาหน้าตัวเองทดลองเองนะคะ หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ย ค้นพบแล้วว่าดีจริงนะคะ พอหลังจากที่เราร้อยไหมเข้าไปเสร็จเนี่ยก็อยากจะมารีวิวมากว่า ร้อยไปแล้วนะคะ หน้ามันขาวขึ้น ใสขึ้น ปกติคนไข้พูดทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยอยากลองค่ะ ต้องลองกับหน้าตัวเองถึงจะรู้นะคะ ว่ามันเป็นฟีลลิ่งยังไงหนึ่งก็คือไม่ได้เจ็บเลยนะคะ สองก็คือพูดได้ปกติ ยิ้มได้ปกติ หน้าก็แค่ตึงเบาๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันยกขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นประมาณวันที่สามที่สี่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าเนี่ยมันดูยกขึ้น กระชับขึ้น แล้วก็ ผิวค่ะ ผิวดูใสแล้วก็ดู glow ขึ้นชัดเจนนะคะ เพราะว่าในคอนเซปต์ของไหมเรานะคะ ก็คือ ตัวนี้เป็นไหม diamond นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นตัว Super Lift Nano ค่ะ ใช้ยกมุมปากนะคะ ที่ไหมน้ำของเราจะมี สาม รุ่นนะคะ มีตัว Nano Lift นะคะ มีตัว Angel Nano แล้วก็มีตัว Super Lift Nano นะคะ ไหมนาโนเรามีหลายแบบ ไหมนาโนคือยังไง คือไหมที่เป็นโมเลกุลแบบละเอียดเล็กนะคะ เล็กระดับนาโน เวลาฉีดเข้าไปเราใช้เข็มทู่ฉีดนะคะ คนไข้ไม่ต้องพักฟื้น ไม่ตัดเส้นเลือด ให้ดูตัวอย่าง ให้ดูตัวอย่าง คือทำเสร็จแล้วอยากจะเมามากนะคะ หลังจากที่ฉีดตัวเองไปด้วยนะคะ ฟิตมากนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ ที่ไหมที่ใช้ร้อยยกหน้า ตัวเส้นไหมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับค่ะ เทคนิคของเราเนี่ยไม่ใช่การร้อยไหมแบบทั่วไปนะคะ แต่เป็นเทคนิคเพื่อจัดองค์ประกอบไหมบนใบหน้า เพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ ทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ที่อื่นชอบลอกเลียนแบบเรานะคะ อันนี้ก็ตามปกตินะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้นำเทรนด์ในเรื่องของการทำไหม แล้วก็ในการใช้ไหมเพื่อปรับแต่งโครงสร้าง หมอก็เชื่อนะคะ ว่าหมอน่าจะเป็นอันดับหนึ่งและ ปรับหน้าได้สวยมากนะคะ ติดหนึ่งในห้าของประเทศแน่นอนนะคะ มั่นใจ อันนี้ ranking เอง <laughs> ranking โดยคนไข้นะคะ คนไข้ที่เข้ามารับบริการบอกว่า คัด คัดมาแล้วนะคะ จากคลินิกในประเทศนะคะ หลายพันคลินิกนะคะ คัดมาแล้วว่าเป็นหมอนุ่นนะคะ คุณณัฐมนบอกคุณหมอสวยมากนะคะ คนไข้ต้องไปดูรีวิวหมอในอดีตชาติก่อนนะคะ ไปพิมพ์ดูบน Google นะคะ บน Google หรือบน YouTube นะคะ จะมีรีวิวหมอเลยที่อธิตาคลินิกนะคะ เอ ที ไอ ที เอ นะคะ เดี๋ยวหมอพิมพ์ชื่อคลินิกให้แล้วคนไข้ไป search บน YouTube ค่ะ คนไข้จะเจอหมอนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่นะคะ หมอเองนะคะ ไปพิมพ์ search นะคะ ไม่อยากให้เชื่อนะคะ เป็นคนพูดเรื่องจริงนะคะว่า ไม่อยากจะให้เชื่อเลยนะคะ แต่อยากให้ดูเราใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ เราไม่ให้คนไข้เรางมงาย บางคนนะคะ บางคลินิกนะคะ ใช้วิธีงมงายค่ะ ตอนร้อยไหมไปเนี่ย หน้าบวมหน้าแหกมาก แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บ เอารูปหลังทำเป็น retouch มาเลยนะคะ retouch แต่งมาจนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาบอกว่าร้อยไหมไปนะคะ สวยเลย จริงๆ คืออันนั้นคือหลอกลวงนะคะ แต่ถ้าดูรีวิวหมอคือก่อนทำหลังทำหลังทำไม่บวมเลยนะคะ ก็เหมือนหมอเนี่ยหลังทำเสร็จหมอก็ไม่บวม แต่ว่าพอผ่านไปช่วงหลังทำเสร็จใหม่ๆหมอพูดไม่ค่อยขึ้นนะคะ ก็รู้สึกได้นะคะว่ามีอาการตึงมาก อาจจะเมาไม่ไม่สะดวกนะคะ ก็เลยรอให้แบบเข้าที่ก่อนก็ สองสาม วันพูดได้ปกติยิ้มได้ หัวเราะได้ตามปกติ แต่หน้าก็ยังตึงอยู่ เห็นไหมคะว่าหน้าตึงแล้วก็ดูยกขึ้น เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหน้าหมอดูยาวเข้ารูปขึ้น ถูกต้องไหมคะ อันนี้ติดกิ๊บให้เพื่อนๆเห็นชัดเลยนะคะ ไม่ให้ผมมาเป็นองค์ประกอบร่วม โชว์หน้าเลยนะคะ โชว์หน้าอย่างเดียวเลย คุณณัฐมนทำ fox eye แล้วอยากไปทำใต้ตาเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บเงินได้มาเลยนะคะ วันที่หนึ่งนี้เราเปิดทุกสาขาเลยนะคะ วันที่หนึ่งนี้เราเปิดบริการทุกสาขาที่ซีคอน รามอินทรา ปิ่นเกล้า แล้วก็สยามสแควร์ ส่วนใครนะคะที่อยากพบหมอเนี่ย นัดคิวพบหมอได้เลยนะคะ ทัก inbox นัดคิวนะคะ สงวนสิทธิ์คนไข้ที่จะนัดพบหมอขอโอนจองนะคะ ตอนนี้กรอบขอโอนจองแค่ห้าร้อยบาทพอนะคะ โอนจองแค่ห้าร้อยบาทนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณสอน สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะเคยดูไลฟ์สดแบบโน้มน้าวจิตใจใช่ไหมคะ แต่ในไลฟ์สดของหมอไม่นะคะ ก็บอกเลยว่าอยากให้คนไข้พิสูจน์นะคะ พิสูจน์ด้วยตาตัวเองก่อน ดูรีวิวหมอก่อนนะคะ ทุกอย่างที่เราลดราคาให้คนไข้ เราลดเพราะจรรยาบรรณอันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง เหตุผลที่ต้องลดราคาคือความสวยอะค่ะ ผู้หญิงทุกคนอยากสวย ผู้ชายก็อยากหล่อ อันนี้เป็นเรื่องปกติ หมอเองก็เป็นหนึ่งในนั้น หมอก็เพิ่งรู้ตัวตอนแก่เนี่ยแหละค่ะ ว่าเป็นคนรักสวยรักงามมากนะคะ อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เลยนะคะ ส่องกระจกทั้งวันนะคะ ส่องไปส่องมาก็จับตัวเองฉีดซะเลยนะคะ เห็นรอยเหี่ยวย่นไม่ได้ แล้วหมอก็คิดว่าขนาดหมอยังเป็นคนไข้ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน จริงไหมคะเพื่อนๆ เป็นผู้สิ่ง เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็เป็นสาวทุกประเภทนะคะ แบบก็รับหมดนะคะว่าไม่ว่าผู้หญิง ผู้หญิง ผู้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็รักสวยรักงามทุกคนนะคะ ต่อให้เป็นผู้ชายก็อยากหล่อถูกต้องไหมคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันแย่ก็แย่จริงนะคะ ทุกคนกรอบหมดนะคะ ก็เข้าใจนะคะ แล้วก็ลดราคาให้ หลายๆคนจะชอบเป็นกังวลค่ะ ลดราคาให้เอาของปลอมมาใช้หรือเปล่า ไม่ต้องใช้ของปลอมนะคะ คนไข้ของจริงซื้อเยอะมากบอกเลย อยากจะให้ดูตู้ที่บ้านมากเลยนะคะ ยาทั้งนั้นนะคะ มียาเต็มบ้านเลยนะคะ ก็คือที่สต็อกยาเรานะคะ ก็คือบ้านเรานั่นเองนะคะ <laughs> ซื้อเยอะนะคะ ยาก็ซื้อมาแล้วนะคะ ถ้าไม่ลดราคาให้คนไข้แล้วจะเก็บไว้ทำอะไร พูดถูกปะคะ ยามีวันหมดอายุนะคะ เหมือนเรื่องของวัคซีน วัคซีนพอไม่ได้ฉีดไม่ได้ใช้หมดอายุก็ต้องทิ้ง ถูกต้องไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ของหมอเนี่ยลดราคาให้คนไข้ดีกว่านะคะ คนไข้ก็สวยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลาสวยแล้วอย่าลืมรีวิวแนะนำเพื่อนให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็ราคาตอนนี้ลดเยอะนะคะ ลดเยอะเพราะว่าช่วงโควิดมานะคะ ราคาก็จะถูกทุกอย่าง เพราะว่าเราเข้าใจนะคะ เศรษฐกิจมันแย่จริงนะคะ แล้วก็เรื่องของโควิดต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะอยู่คู่กับเราไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ที่บริษัทยาออกมาบอกนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ บริษัทวัคซีนบอกว่าเอ่อทำวัคซีนออกมาไม่ได้กำจัดโรคนะ แต่จะทำให้ทุกคนฉีดกันไปทุกปี ไม่รู้ว่าข่าวนี้ข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะ ก็เรารออัปเดตข่าวกันต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็อย่าแพนิค สำคัญคืออย่าเครียดนะคะ ถ้าเครียดแล้วจะเหี่ยวเร็วขึ้น ดูหมอสิคะ อารมณ์ดีตลอดเวลานะคะ เป็นฝ้านะคะ ก็เรามีเซรั่มค่ะ คนไข้สั่งเซรั่มจากทางคลินิกได้ เรามีส่งฟรีที่บ้านนะคะ ห้าร้อยบาท ตัวละ ห้าร้อยบาท ถ้ามีงบเยอะหน่อยก็ซื้อได้หลายตัว แต่ถ้ามีงบน้อยขอ ห้าร้อยบาทพอนะคะ แล้วก็ถ้ามีงบหน่อยก็มาฉีดที่คลินิกได้ ก็มียาฉีดฝ้าเข็มละพันนะคะ ก็จะเป็นตัววิตามินรวมนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้น แล้วก็จะมีตัวพาเซนต้า สิบ เข็ม มีโปรนะคะ สิบ เข็ม ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คอร์สแบ่งชำระได้นะคะ แล้วก็มีโปร โปรเยอะค่ะ คนไข้รู้สึกจะมีโปร สิบ เข็ม สองพันห้าร้อย ด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวเมโซไว้นะคะ ไม่รู้จำสลับกันหรือเปล่านะคะ จะมีตัวโปร สองพัน สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตัว ห้าพัน ก็น่าจะประมาณ สองพัน อยู่ในเรทประมาณนี้ค่ะ สิบ เข็ม มันมีโปร สิบ เข็ม สองพัน สิบ เข็ม ห้าพัน นะคะ โปรฉีดฝ้าถูกมากนะคะ บอกเลยนะคะ แล้วก็ รักษาหน้าที่นี่ไม่เลี้ยงไข้ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ หมอไม่เลี้ยงไข้ แล้วก็ คนไข้เป้าหมายเดียวของเราก็คือทำให้คนไข้สวยนะคะ ใครที่มีปัญหาร่องลึก เรามีฉีดเติมเต็มนะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่พัน บาทเท่านั้น ร้อยไหมเรามีไหมไดมอนด์ เป็นไหมยกกระชับใบหน้านะคะ แล้วก็มีหลายคนมาถามหาไหมรูบี้ เรามีไหมรูบี้ด้วย เส้นละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น เห็นผลเลยนะคะ ทำไปแล้ว หนึ่งพัน บาทก็สวยได้นะคะ เรามีเรื่องอะไรอีก โปรเยอะนะคะ เยอะมาก แล้วก็มี ฟิลเลอร์ ใครชอบฟิลเลอร์ ของอเมริกานะคะ ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของ Restylane เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นึกก่อนนะคะ เยอะ โปรเยอะมาก ร้อยไหม ร้อยไหม เอ่อ Angel นะคะ ห้าพัน บาทนะคะ รอยดำจากสิวนะคะ ถ้าคนไข้มีงบเยอะหน่อย คนไข้ก็ฉีดตัวนาโนลิฟต์ได้ ห้าพัน บาทนะคะ ทำได้ทั่วหน้า งบน้อยนะคะ แนะนำเป็นพาเซนต้าค่ะ พาเซนต้า สิบ เข็มน่าจะ สองพัน นะคะ เป็นโปรช่วงโควิดนะคะ แล้วก็มีเลเซอร์ค่ะ ทำเลเซอร์ได้ หัตถการต่างๆเนี่ย เราจะเลือกได้ตาม เขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่น ตามปัญหาของคนไข้ แล้วก็ตามงบประมาณของคนไข้ เขาเรียกว่าคุมงบได้ สวยคุมงบได้ คนไข้ไม่ต้องเครียดนะคะว่า โอ๊ย ถ้าพี่ไม่มีตังค์พี่จะทำได้ไหม ทำได้ค่ะคนไข้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินแล้วเราทำสวยไม่ได้ ทำสวยได้นะคะ แล้วมาทำที่นี่สวยแบบปลอดภัยด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไม่มีของปลอมแน่นอน แล้วก็สวยปลอดภัยเห็นผลดี ทุกอย่างที่เราเลือกมาแล้วนะคะ หมอลองมาแล้วนะคะ หัตถการที่ใช้กับคนไข้คือหัตถการที่เราผ่านการทำกับตัวเองนะคะ แล้วก็กับพนักงานกับญาติพี่น้องมาหมดแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆสบายใจได้ มาที่นี่ไม่ต้องเป็นหนูทดลอง เวลาคนไข้มาคนไข้ชอบบอกนะคะว่าพี่จะมาเป็นหนูทดลอง ไม่ต้องเป็นหนูทดลองค่ะ เพราะว่าหนูทดลองนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็หมอเองนะคะ ก็ อันนี้ ถอดกิฟได้แล้วไหมคะ <laughs> ติดกิฟแล้วดูเรียบร้อยจัง <laughs> เห็นหน้ากันชัดๆไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอปล่อยผมออกมาหน้าเรียวกว่าเดิม เห็นไหมคะ ก็วันนี้นะคะก็มาไลฟ์สดแนะนำโปรโมชั่นผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะฝากเรื่องของการทำสวยในราคาเบาๆให้กับสมาชิกนะคะไม่ต้องเครียดนะคะสวยแน่นอนนะคะมาทำที่นี่นะคะแล้วก็เห็นผลดี confirm รางวัล การันตีมีมากมายนะคะปกติถ้าไม่ใช่โควิดหมอต้องไปรับรางวัลที่ต่างประเทศทุกปีนะคะได้รับเชิญจากทุกบริษัทให้ไปรับรางวัลนะคะที่ต่างประเทศพร้อมกับไปอบรมแล้วก็เรียนเทคนิคใหม่ๆที่เมืองนอกตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยเราใช้เรียนออนไลน์นะคะไม่ใช่ว่าหมออยู่กับที่นะคะเราก้าวหน้าทุกวันนะคะเราก็จะมีการเรียนเทรนด์เขาเรียกว่าเทรนด์ beauty เทคนิคการฉีดใหม่ๆจากต่างประเทศตลอดนะคะเขาเรียกว่าเรียนออนไลน์นะคะเพื่อนๆน่าจะชินนะคะ หมอก็ต้องเรียนออนไลน์เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะสี่สิบแล้วก็ยังต้องเรียนออนไลน์อยู่นะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะคะตัวหมอก็ต้องมีการเขาเรียกว่าเพิ่ม เพิ่มพูนทักษะอยู่ทุกวันนะคะพร้อมกับอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลานะคะก็ฝากสมาชิกด้วยว่า ไม่ต้องกังวลนะคะที่นี่ไม่ใช่ของปลอมแล้วก็เทคนิคที่เราใช้เป็นเทคนิคที่เขาใช้กันทั่วโลก เราไม่ได้ใช้เทคนิคที่มีแค่ในประเทศนะคะหมอก้าวไกลกว่านั้นเยอะนะคะเราเรียนเทคนิคของต่างประเทศทั้งหมดนะคะแล้วก็ตัวหมอเองเนี่ยเป็น วี ไอ พี Coach นะคะจะได้เรียนเทคนิคของทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอยู่แล้วจากบริษัทยาที่เขาเอามาให้เรานะคะก็คือบริษัท Allergan แล้วก็บริษัทของ Restylane นั่นเองนะคะ Allergan Thailand ก็ Juvederm นะคะแล้วก็ Botox Allergan นะคะเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ส่วน Restylane ก็ Galderma นะคะเพื่อนๆก็เช็คได้นะคะของแท้หมดไม่ต้องกลัวนะคะเห็นหลายๆคนกลัวลดราคาถูกจังปลอมหรือเปล่า ไม่นะคะไม่ได้บวกกำไรนะคะช่วงนี้เราแทบไม่กล้าบวกกำไรกับคนไข้เลยนะคะแค่ให้คนไข้ได้ฉีดได้สวยแล้วก็แนะนำเพื่อนมาคลินิกบ้างก็พอนะคะแค่นี้ก็ขอบคุณแล้วนะคะ วันที่หนึ่งค่ะวันที่หนึ่งซีคอนเปิดนะคะแล้วก็รามอินทราเปิดด้วยนะคะขมับคุณลังสีมานะคะเราใช้ตัวไหมน้ำได้หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวนิวลามิสก็ได้จูวิเดิมได้เลเซเลนได้แล้วแต่งบเลยนะคะสวยตามงบได้เลยไม่ต้องเครียดนะคะแล้วก็ ใครที่อยากทำอะไรเนี่ยก็ทัก inbox มาหรือว่าจะมาคุยกับหมอที่คลินิกก็ได้นะคะเราสามารถคุยปรึกษากันได้แล้วก็ถ้ามีงบเท่าไหร่บอกหมอเลยปกติหมอก็จะถามเลยนะคะว่าคนไข้มีงบเท่าไหร่จะช่วยเลือกให้เลือกไม่ผิดแน่นอน ดูหน้าตาหมอนะคะเป็นคนจริงใจค่ะคนไข้ไม่ต้องกลัวเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดให้นะคะแล้วก็เลือกจากประสบการณ์ที่หมอทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะรับรองว่าเลือกไม่เคยผิดแน่นอน งบ หนึ่งหมื่น ร้อยไหมได้สบายเลยค่ะคุณสุภัตรานะคะงบ หนึ่งหมื่น เราได้ไหมที่เป็นจัดโครงสร้างถาวรก็คือไหม Superlift แล้วนะคะ Superlift เนี่ยข้อดีก็คือจัดโครงสร้างถาวรแบบเนี้ย เห็นไหมพอมันได้โครงสร้างหน้าแล้วคนไข้ไปดูรีวิวหมอเมื่อก่อนได้เลยนะคะว่าหน้าหมอเมื่อก่อนตอนอายุสิบแปดเป็นยังไงนะคะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยดิ <laughs> อาจจะตกใจนะคนไข้อาจจะตกใจอย่าตกใจนะคะดูรูปหมอแล้วห้ามตกใจนะบางคนตกใจแทบจะตกเตียงเลยนะคะ คนไข้เวลาหมอให้ดูที่ร้านนะคนไข้ตกใจทุกคนนะคะคนไข้ต้องร้องฮะใครอะ เดี๋ยวหมอจะส่งเข้าไปให้ดูนะคะ แล้วก็ใครที่อยากทำสวย ใครอยากปรับรูปหน้า ใครที่ทำมาแล้วมีปัญหาอยากแก้มาเจอหมอได้นะคะ ยินดีแก้ไขนะคะ แล้วก็ยินดีดูแลราคาประหยัดสวยราคาเบาๆเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเก็บเงินไว้กินไว้ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำสวยส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเราจะผ่านโควิดไปด้วยกัน เราต้องรอดนะคะ เราต้องไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ห้ามเครียดนะคะ ใครเครียดทักมาหาหมอได้นะคะ ใครอยากฟังหมอเล่นตลกก็บอกนะคะ เดี๋ยวจะหามุกมาให้เพิ่มนะคะ กรอบนอกกรอบในนี่ก็ขำนะคะ มุกนี้นะคะ ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในนะคะ กรอบนอกกรอบในบอกเลยว่ากรอบมาก <laughs> กรอบจริงนะคะ ยุคนี้ ก็ลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่อยากทำหน้าอยากทำสวยแบบไม่ต้องซ่อม แล้วเราก็รับซ่อมหน้า ใครพังมาจากที่ไหนเรารับซ่อมนะคะ อยากผ่าตัดศัลยกรรมมานะคะ ใครมีปัญหาซิลิโคนเหลวไหลย้อยบริเวณคางทักหาหมอได้นะคะ เลาะได้เลย โอนจองได้เลยค่ะ คนไข้เดี๋ยวทัก inbox มานะคะ โอนจองนะคะ โอนจองแค่ห้าร้อยบาทพอ ไม่ต้องโอนมาเยอะ ที่อื่นให้คนไข้โอนครึ่งหนึ่งของราคาไม่ต้องนะคะ ที่นี่เราใจอยู่แล้วนะคะ เราใจนะคะ เราจริงใจแล้วเราก็ใจกับคนไข้ เราให้ใจเต็มที่นะคะ โอนมาแค่ห้าร้อยพอนะคะหมอเข้านะคะ อาทิตย์จันทร์อังคาร ศุกร์ที่ปิ่นเกล้านะคะ พุธพฤหัสสยามสแควร์ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ใครสะดวกที่ไหนสาขาไหนแวะเจอกันได้นะคะ โปรแกรมเลาะซิลิโคนเหลวที่คางนะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าล้อสวยมาก ล้อเก่งเวอร์นะคะ ทำมาเกือบจะสิบกว่าปีแล้ว เกือบยี่สิบปีนะ ถนัดงานเลาะมากชอบ <laughs> ชอบนะคะ บอกเลยว่าชอบ <laughs> อะไรที่ทำแล้วสวยทำแล้วดีชอบนะคะ แล้วก็เสริมเสริมจมูกนี่เสริมจมูกกับเสริมคางนี่ชอบเหมือนกันนะคะ ใครอยากให้หมอเสริมจมูกบอกเลยนะคะ ทรงแบบไหนจัดให้นะคะ เสริมคางคางสวยธรรมชาติจัดให้นะคะ มาเลยนะคะ ใครไม่อยากฉีดอยากผ่าตัดเสริมมาเลย เรียนจบมาจากเกาหลีนะ จะบอกให้ว่าคุณป้าคนนี้เรียนจบมาจากเกาหลีนะคะ เป็นป้าหมอแล้วนะคะ แผลนอกค่ะคนไข้ เราใช้แผลนอกนะคะ ถ้าคนไข้ทำแผลในบางทีจะตัดเส้นประสาทเราจะไม่ทำนะคะ การผ่าตัดเสริมคางต้องระวังเรื่องของเส้นประสาทนะคะ ถ้าแบบตัดไม่ระมัดระวังก็อาจจะตัดโดนเส้นประสาทได้นี่ต้องระวังนะคะ แต่จากประสบการณ์ไม่เคยตัดโดนแน่นอนนะคะ เพราะว่าท่องไว้ทุกวันนะคะ ว่าเรื่องของเส้นประสาทเป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุดแล้วนะคะ เพราะพอตัดไปแล้วตัดไปเลย มันต่อติดยากนะคะ Botox สองพันห้าร้อยจ้า ใครที่สนใจพบหมอก็โอนจองโปรนะคะ ใน inbox ค่ะแค่ห้าร้อยบาท หมอแถมสเต็มเซลล์ให้คนไข้ฟรีสองเข็มด้วยนะคะ อันนี้แถมให้ด้วยใจจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนสวย ขอให้คนไข้หมอทุกคนสวย แล้วก็มีความสุข แล้วก็รวยทุกคนนะคะ ห้ามเครียดนะคะ ใครที่ขายของขอให้ขายดีๆนะจ๊ะ ขอให้รวยๆเฮงๆ วันนี้ลาไปแล้วนะจ๊ะ